กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม อยู่ในเกม Cabal M อีกเช่นเคยนะครับไงเหมือนไหม จะไปเหมือนได้ไงปะโถผมไม่ใช่บาโบนะกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผมพลานอ่องหาหอยนะครับผม ก็คุณหมาโบให้ผมมาทำคอนเทนต์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมโดยการที่คุณหมาโบเนี่ยโทรหาผมตอนตี 3แล้วบอกว่าพรานอ่องทำคลิปไปหน่อยสิเปิดกล่องมาเปิดกล่องเดี๋ยวเติมเพชรให้ผมลงดัน50 รอบไม่ไหวแล้วตาจะเป็นตาคงยิงอยู่แล้วผมก็เลยรับปากคุณหมาโบนะครับ โดยการที่จะทำคลิปเปิดกล่องไอ้สีม่วงๆครับเนี่ยเด้งดึงเด้งดึงอยู่ตรงนี้ครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกันโดยการที่คุณหมาโบเนี่ยเติมเพชรให้ผม 3,150 ไงลืมบอก50แหมมีชะงักนิดนึงไม่เป็นไร ก็คุณหมาโบฟังมาบอกทุกท่านด้วยนะครับว่าหากผมเปิดแล้วขายได้ 1,000M ขึ้นไป คนที่มาคอมเมนต์ในคลิปนี้10 ท่านรับไปเลยครับท่านละ 10M คอมเมนต์ใครโดนใจขาโจรับไปเลยครับ 10M ย้ำนะครับ 10M 10 ท่านคอมเมนต์ใครโดนใจขาโจรับไปเลยครับผม ไม่มีเตรียม ไม่มีแสดง ไม่มีเงิน ใช่ไม่มีเงินไอ้สัตว์ ถ้าพร้อมแล้วไปเปิดกล่องกันเลย เอาละครับก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยมานานแสนนานที่เราจะมาเปิดกล่องเด้งดึงเด้งดึงสีม่วงกันนะครับผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เท่าไหร่หากได้ของที่ไม่ดีหรือดีหรือขายผิดทิ้งไปยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย เปิดเลยกล่องแรกมาแล้วกล่องแรกของขวัญวันปีใหม่ GM แจกให้กูเป็นยังไงล่ะ แหมผ่านปีใหม่มาสงสัยลืมเพิ่งมาแจก ไปต่อไป อะไรมาแล้วถั่วเซียนดราก้อนบอลโงกุลไม่แดกส่งให้กูแดกทั้งนั้น นี่ก็คือถั่วเซียนแดงเปิดต่อไม่รอแล้วนะ เปิดมาแล้วพยันปราบผีหมอปลาครับแปะทีเดียวผีหายเกลี้ยง เปิดมาเป็นพระอบจันทโคลบ มาอีกแล้วถั่วเซียนโงกุล เปิดต่อครับผม ได้รับไอเทมสุดพิเศษ Poison of Luck คืออะไรวะ ยาที่ทำให้ได้รับเงินโอ้โหเป็นไงมียาที่ทำให้รวยด้วย ไอ้ห่ามาอีกแล้วถั่วเซียนดราก้อนบอล ถั่วเหลืองถั่วแดงอ่ะมีถั่วอะไรอีกล่ะเปิดไปเปิดมาได้ถั่วงอกมาแล้วครับผม นาฬิกาสายมาแล้วถั่วขาว ถั่วม่วง แจกถั่วเป็นเอาบังแล้วเกมนี้ GM คิดยังไงอะกูเนี่ยให้ของขวัญกูมากล่องเดียวที่เหลือเป็นถั่วมาเลย ไม่มีสล็อตว่าง ไม่มีสล็อตว่างเดี๋ยวลบก่อน นี่ของขวัญวันปีใหม่ต้องเอาไปก่อนของขวัญวันปีใหม่ พระอบดีป่าวะผมก็ไม่รู้นะ ก็ของขวัญวันปีใหม่นะต้องเก็บ คุณหมาโบบอกว่าอะไรที่เป็นถั่วทิ้งไปแล้วไม่แดกให้งกุลแดกก็พอไอ้สัส เก็บของขวัญมาแล้วก็ Poison of Luck ยาทำให้รวยเอาไว้ก่อน ส่วน ไปดูของแป๊บนึงนะครับไม่เอาตี้อย่าเพิ่ง กลับมาแล้วครับผมมา ถั่วทิ้งไป ถั่วทิ้งให้หมด ไม่แดกกูไม่แดกถั่ว ถั่วขาว ถั่วม่วง มาเปิดต่อไม่รอแล้วนะ มาอีกแล้วพยันป่าผีหมอปลามาอีกแล้วโอ้โหกูเพิ่งขายไปเมื่อกี้นาฬิกาทราย มาถั่วอู้ยอันนี้ถั่วเม็ดโต นี่พระอบจันทโคลบตะเลงตะเลงถั่วขาว สล็อตเต็ม โอ้แจกแต่ถั่ว นี่กูจบเกมนี้กูเป็นอาบังขายถั่วได้เลยเนี่ยท่านผู้ชม
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
ขายถั่วทิ้งไปขายไปนี่เราขายไปแล้วนะขายถั่วไปขายถั่วให้หมดสล็อตเลย เปิดต่อมึงก็จะเอาถั่วให้กูโอ้ถั่วเขียวถั่วโอ้ ยาแดง GM มาแล้วของขวัญ วันปีใหม่แบ็ควิงน่าจะเป็นปีกดำใช่ไหมฮะปีกดำแบ็ควิงปีกดำมาแล้วเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เก็บไปก่อนแล้วกัน เปิดต่อโอ้โหถั่วอีกแล้ว นี่มึงไก่กูเป็นถั่ว จริงๆนะเนี่ยมาแล้วในกาทรายถั่วมาอีกแล้ว พระอบจันทโคลบพยันป่าปีหมอปลา เปิดต่อถั่วโอ้โห จบเกมนี้แน่นอนครับผม ขายถั่ว ถั่วทั้งนั้น จันทโคลบมันคืออะไรผมก็ไม่ค่อยรู้นะ ก็แบ็ควิงคุหมาโบบอกว่าให้เก็บไว้ แบ็ควิงเก็บไว้ นี่ถ้าหมาโบมาเห็นผมเปิด 3,000 กว่าเพชรเนี่ยและเห็นได้ของขนาดนี้ดีใจแน่นอน ดีใจเพราะอะไร จบออกไปขายถั่วได้เลยไม่ต้องกลัว โธ่เปิดร้านขายถั่วรวยแน่นอนรับรอง ตอนนี้ก็มีนาฬิกาทรายพยันป่าผีหมอปลา แหมพยันป่าผีมันดีป่าวะผมก็ไม่เคย รู้เลยนะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เท่าไหร่ จันทโคลบเหรออบจันทโคลบ ดูมีแสงวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งด้วย เอาไงดีวะ ยาแดง GM ก็ไหม แบ็กวิงถ้าเยอะหน่อย ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้รู้ของเท่าไหร่ เอาไปก่อนกล่องของขวัญ นาฬิกาทรายนาฬิกาทราย เอาดีไม่ดีวะ เฮ้ย พยันปาพีหมอปลาให้หมอปลาใช้ไม่เอา ทิ้งไป ไปแล้วปิดไปแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเปิดต่อเปิดมาแล้วกล้องของขวัญมาอีกแล้วโอ้โหถั่วให้กูดีจ้ะนี่ครับผมยาแดงแตกแจก999ครับผม แตก1แตก2ยาแดงแจก999ขวด กายกูทาแผลก็สนุกเลย999ขวด ไม่เอา กูไม่ทากูราดแอลกอฮอล์ มาแล้วเปิดต่อไป ไม่แต่ไปเทมสุดพิเศษ ว้าว ขนนกบวก7มาแล้วมาแล้วสีทองเลยเปิด ถั่วพยานปาพี มึงให้กูดีใจหน่อยก็ไม่ได้ เอ้ยถั่วอีกแล้ว อย่างน้อยเราก็ได้ขนนกแล้วครับหนึ่งถั่วขาวถั่วเหลือง ถั่วมาอีกแล้ว อะไรก็ถั่ว ขนนก เปิดตอน ยาเขียวได้แล้วไปเรียมสุดพิเศษอีกแล้ว อุ้ยเพชรแดงอารามแท้เลยตะลึงอะไรก็ไม่รู้ ยาเขียวสุดแล้วหลอน ดีป่าวะท่านผู้ชม คอมเมนต์มาได้นะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันผม มาโบสั่งให้ผมเปิดผมก็เปิดอ้าวถั่วมาอีกแล้วถั่ว ยาแดง GM แจก หากของไหนดีไม่ดีแล้วผมข้ามไปหรือพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ผมก็เป็นมือใหม่หัดเล่นเนาะขาบาวเอ็ม ผมจะพยายามทำให้มันดีที่สุด เอาละครับ เราก็มาเปิดต่อเลย เปิดต่อ โอ้ย double special มึงเป็น double ได้ไงมึงบ้าปะเนี่ยเปิดมาได้ถั่วโอ้โห ของดีมากเลยเป็นถั่วของดีนะเป็น double up special โอ้ย ปฏิโถทุ่มไปโทเดียมเลยแม่ถั่วแดงถั่ว กูโปรตีนสูงกูแดกกูจะนักกล้ามไหมเนี่ย เปิดมาได้รับ item สุดพิเศษครับ โอ้เข็มขัดช่างกลบวก7ยาว8 เมตร โอ้ฟาดแต่ตรงนี้ยาวยัน8 เมตรฟาดท้ายซอยไปยันหน้าซอยเข็มขัดช่างกลบวก7เหลืออีก400ครับเปิดมาถั่วฟ้าถั่วม่วงถั่วเหลือง เฮ้อถั่วอีกแล้วเปิดมาพยานป่าผีหมอปลาถั่วม่วงจันทโคลบมาอีกแล้ว กูไปเล่นละครนะเนี่ย ลบทิ้งไปครับผมไม่เอา เปิดต่อครับเปิดอีกอุ้ยยาเขียวสุดแล้วหลอน เปิดหมดแล้วครับยาแดงแตก1แจก999ขวด ไม่มีอะไรแล้วกูไม่ได้ของแลไม่ได้อะไรเลย นี่คือของที่ได้มาครับผม เจ็บเกลือล้วนๆเราไปดูราคาของดีกว่าครับผม นี่ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 84M แบ็ควิง นี่ 25M มอไซค์ 39M ชุดกันหนาวใช่ไหมนี่จันทโคลบเนี่ยมันไม่มีราคาผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ใต้คอมเมนต์นี้บอกด้วยนะครับ 79M ครับเพชรงามนี่เข็มขัดช่างกลยาว8 เมตร 70M 40M ยาเขียว ขนนกบวก7 129M โอ้โหดีสุดแล้วขนนกบวก7เอาไปทำไม้ปัดขนไก่ได้ What?
What the fuck? เอาละครับก็ 3,000 เพชรที่เปิดไปก็ตามนั้นนะครับ เกลือ GM แจกถั่ว GM อยากให้กูขายถั่วก็บอกมาตรงๆ ไม่ต้องมาทำอย่างนี้ ก็ของที่มีหมดก็ซื้อไม่ได้นะครับ เพชรหมด เพชรหมดแล้ว เอาละครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาชมการเปิดของแบบมั่วๆซั่วๆโง่ๆโดๆของผม ผมก็ไม่มีอะไรมากครับแปลงร่างโชว์แม่งเลยโมโห ก็ตามที่พูดครับ ผมจะแปรงฟันด้วยวาซาบิ นะครับผม ผมคุยกับคุณหมาโบไว้ว่าหากผมไม่ได้ของที่มัน 10,000 ขายได้ 10,000 M เนี่ย ผมจะแปรงฟันด้วยวาซาบิ ผมจะทำตามคำลูกผู้ชายที่ผมพูดไว้ เพราะว่าผมทำให้ทุกคนไม่ได้ แต่ไม่ต้องกลัวครับผม ทางเราคือคสช. คุณหมาโบจะลงดันอีก 50 รอบ รอติดตามคุณหมาโมลงดันได้เลยครับ รับรองจะมีแจกของอีกแน่นอนนะครับผม ลงดัน 50 รอบ ในวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเรา DogCrazy ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ